สวัสดีทุกคน วันนี้ก็มาอยู่ใน Teamwork Obby นะทุกคน ใช่ ก็เป็นเกมที่ต้องเล่นกัน2คนนะทุกคนก็คือจะให้เราเลือกสีนะ ก็คือสีแดงหรือสีฟ้า พี่ดุ๊กอยากเล่นสีอะไร
อืมของพี่ขอเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะ
หนูอยากได้สีน้ำเงินอะ
<laughs> โอเค
<laughs> โอเค งั้นพี่ก็จะเลือกสีน้ำเงินเลยแล้วกัน นี่นะ เราก็จะมาอยู่ในตู้นี้ ตู้สีน้ำเงิน
ก็คือว่าเราต้องเลือกสีที่ไม่ซ้ำกันใช่ไหม
ใช่ใช่เพื่อที่จะช่วยกัน
อ๋ออ๋อให้ต่อตัวกันเหรอ
ใช่ ก็จะเป็นอารมณ์นี้เลยเนี่ยเห็นปะสีน้ำเงินก็จะเหยียบแผ่นสีน้ำเงินได้ ส่วนสีแดงก็จะเหยียบสีแดงได้
อ๋อ Let's play ไม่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 ฉันจะเล่นกับแฟนฉันอะนะ
เรามาเริ่มจากเลเวล1เลยไหม
<laughs> ไหน ได้เลย
หรือเราจะ4เลย
เฮ้ยเฮ้ยหนึ่งก่อนหนึ่งก่อน
อ๋อ1ก่อนโอเค
เข้าไปเลยเหรอ
เข้าไปเลย
พี่ก็เหยียบได้แผ่นสีแดงใช่ไหม
ใช่แต่เพื่อนไปเล่นกับพี่เฉยเลยคืออะไร
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค
โอเค อันนี้คือน่าจะเป็นจุด save นะ
อันนี้คือมีแต่สีน้ำเงินนะเซน
ใช่ พี่ต้องขี่คอหนูมั้ง
อ๋อเข้าใจแล้ว
พี่มาดิ อ่ะ
ปึ๊บโอเค
โอเคนั่นแหละแบบนั้นแหละ
ต่อมาต่อไปก็เซนเซนตรงนี้
เอ้า
อ๋อเพื่อนก็ตายสงสัยพี่ยืนหมิ่นไป
พี่อะไรพี่ยืนไม่ดี
มามามาโอเค
เอาใหม่พี่อยู่ไหนเอาเห็น
มันตายคู่เลยอ๋อมันกระโดดขึ้นไปข้างบนได้เซน
โอเค
เออ
ก็คือตามเพื่อนเลยอ๋อมันไอ้เนี่ยกระโดดไปบนหัวของเพื่อนคุณ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วมาเซน
อ่ะ
เพื่อนแบบอยากเล่นมากๆอยากเล่นด้วยกันมาก
งั้นพี่ก็ต้องช่วยเพื่อนเล่นด้วยนะ
ๆโอเคช่วยสองคนเลยทีนี้
<laughs> ดัน
เออเริ่มดีขึ้นว่ะ
เริ่มดีขึ้น
โอ้
มันดีโอ้ที่นี่ที่ไหน ใช่ที่รักหรือเปล่าที่มีโนโต
อ๋อ อันนี้คือ
อ๋อก็คือจบเหรอ
ผ่านแล้วอุ้ยทำไมมันง่ายเกินไปอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เราไปเริ่มที่เลเวลเยอะเลยไหม
ได้
โอ้ยมันไม่ใช่ไม่ใช่คือมันมีสีในความยากแล้วสีนั้นมันจะมีเลเวล1 ถึง 4ด้วย
อ๋องั้นเราไป
เราไปกลางไหม
หนูว่าเราไปแดงเลยเปล่า
เราเริ่มจากกลางก่อนดีกว่า
อ๋อได้
โอเค มาเราดูกลางกันโอ้กลางนี่ก็
เพื่อนนะโอเค
ยากนะ
พี่มา
ปึ๊บสองหัวเลย
<laughs> เฮ้ยดีว่ะพี่อ่ะ เออ
โอเคสวยครับ อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
back to restart อ๋อกลับไป
คือสรุปเราเล่นกัน3คนนะทุกคนเราไม่ได้เล่นกัน 2
ใช่ ใช่ใช่ใช่ <laughs> เพื่อนบอก let's play แล้วก็คือมาเล่นเลย โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหยืนเหยียบหัวกันเอง
อืมเกือบตก อ่ะ
ก็คือหนูต้องให้เพื่อนไปก่อนนะไม่ใช่หนูไปก่อนเพื่อน
ใช่ใช่ใช่ โอเคเรียบร้อย
เฮ้ยด่านนี้เหมือนจะยากเลยนะ
อันนี้คือสีแดงต้องมานี่อุ้ยเซนมีคนให้เหยียบสามสี่หัวเลย <laughs> มาเร็ว
ไป
โอเค
พี่อ่ะ
ชึบ
ฮึบ
โอเค
เออไป
แล้วก็มานี่
เออให้เพื่อนไปก่อน
โอ้ยเพื่อนแตก
อ้าวหนูก็แตก
Later.
โอเค safe zone เรียบร้อย
อ้าวหนูก็ปีนใช่ปะ
มาเลย ใช่ใช่
แล้วหนูก็ตก <laughs> โอเคโคตรยาก สำหรับหนูนะ <laughs> สำหรับพี่ยากไม่ยากไม่รู้แต่หนูโคตรยาก ง่าย
ใช่อันนี้ง่ายจริง
เอ้า <laughs> ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยนะพี่
<laughs> ง่ายจริง
<laughs> พี่ก็ตะแคงตะแคงหน่อยดิ
มา
<laughs> สอนนะสอน
เอาจริงๆว่าพี่ว่าเราไม่ควรมาเล่น
อืม
obby กันหรอก
<laughs> เอ๊บ เฮ้ยผ่านแล้วเนี่ยหน่อย ฮึบ
โอเคสวย ต่อไปพี่ก่อนขึ้นมานี้
เอา
โอ้ยอันนี้เข้า
แล้วหนู <laughs> แล้วหนูล่ะ
<laughs> อ๋อ โอเคอันนี้ง่าย
<laughs>
เหยียบ safe zone ได้เลย
โอเค
ต่อไป
อันนี้ผ่านแล้วปะ
เอ้า อ๋อมันต้องเสียเงินเข้าก่อนไม่เซนออกมาเซนต้องให้พี่โดดเหยียบหัวพี่ต้องปีนขึ้นมาจากด้านบน
อ๋อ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 ลืมดู
ปึ๊บโอเค
อ๋อ มาทีนี้ตาหนูกระโดดไป
ขึ้นบนขึ้นบน
ฮึบฮึบฮึบ
เดี๋ยวกด space bar ดิ โอเคอันนี้เซนมายืน
อ่ะ
ปึ๊บ
พอเปล่า
พอแล้วก็ อยู่ตรงกลาง
ตรงกลางยัง
โอเคตรงนั้นแหละ ปึ๊บโอเคแค่นี้แหละ
อ่าเก่งมาก
สวยต่อไปก็ตาเซนบ้างใช่
ตาหนู อึ๊บ มาตรงกลางแล้ว
อันนี้มันแค่ด่านแรกนะเนี่ยเซน
จริงเหรอ
ใช่
เออเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบไม่ผ่านแล้วนะเมื่อกี้เฮ้ยนี่จะผ่านแล้ววะ
โอเคเอ้ย
ฉันพยายามเอาชนะ5 ครั้งและล้มเหลว
คืออะไรอ่ะโอ้ผ่านแล้วเซน
คืออะไร เย่เย่เย่
ต่อไปเลเวล2ของด่านปานกลาง โอเครู้สึกว่าด่านสีเหลืองนี้จะเน้นเป็นทาง
<laughs>
<laughs> แค่เริ่ม
แค่เริ่ม <laughs> พี่ต้องเข้าใจหนูดี
พี่ไม่เข้าใจ มันง่ายแบบโคตรง่ายเลย
อะ
เด็กกำลังจะลูบผมเราตายบ่อยขนาดเนี้ย
อะไร
อันนี้อะไรอ่ะโอ้อันนี้กระโดดสลับข้างๆโอ้ เซนจะรอดไหมเนี่ยกระโดดเงี้ยกระโดดเงี้ยเนี่ยกระโดดเงี้ย เนี่ยกระโดดเงี้ย
หลังจากที่เรากระโดดมาหลายรอบแล้วทุกคนเราก็เซียนแล้ว
อย่าโดนสีแดงนะ โอเคเรียบร้อย อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ย
พี่ว่าหนูจะรอดไหม ฮึบ
รอดดิอันนี้มัน easy อยู่
อุ้ย
ถ้าไม่รอดอันนี้ก็เลิกเล่นไป obby อ่ะ
<laughs>
โอเคเห็นไหมบอกแล้วไม่รอดก็เลิกเล่นไปรอดอยู่แล้วแหละ
เออ
อ่า ผ่านสักที
เย่เย่แต่หนูว่าด่านนี้ง่ายกว่าเมื่อกี้นะ
Later.
มานี่เลย
อ่ะ
ต่างคนต่างโดดเลยลืมไปเมื่อกี้มันหลอกเรา
พี่หลอกตัวเอง
เฮ้ยอย่าอย่าอย่านะให้พี่ก่อน
พี่ไม่เชื่อมั่นในฝีมือหนูสินะ โอ๊ย
เซนแล้วพี่ล่ะ กระโดดกลับมา
<laughs> ทิ้งไว้กลางทาง
อุ้ยอุ้ยอันนี้เป็นไอ้เส้นเส้นที่เซนไม่ชอบ
แย่แล้วล่ะ ฮึบเอ้ยหนูได้ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ดีอะไรนะ <laughs> ขิงเขาด้วย นี่เขาต้องเดินแบบนี้
โอเค
โอเค
ไม่มีพลาด
สักทีสักทีนะพี่สักที
ไม่มีพลาด
มา เลเวลสุดท้ายใช่ไหมพี่
ใช่แล้วเลเวล4ของระดับกลางระดับสีเหลือง
ขนาดสีเหลืองนะเนี่ยง่ายขนาดเนี้ยเออ
ดีนะไม่ไปเล่นสีแดงเหมือนที่เซนบอกอ่ะ
เออ <laughs> ไม่น่าจะผ่านอ่ะ
ก็คือเราตายเกิดตายวนเวียนกันจนเพื่อนคนนั้นออกไปเลยครับ
เออจริง
คือตอนนี้ไม่มีใครเหลือแล้วทั้งเซิร์ฟอะมีแค่เรา
ปุ๊บอุ้ยพี่อะลงมาได้เปล่า อุ้ยง่ายเลยเนี่ย หนูอะซ้อมมาแล้วหนูเคยไปซ้อมมาแล้ววันเนี้ย
ใช่ โอเคมาขอดูคนซ้อมหน่อย
อืม
อุ้ยของจริงว่ะ นี่เซนจะเอาจริงแล้วเหรอ
ใช่หนูจะเอาจริงแล้ว เออก็มาดิเอาไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย <laughs> โอเคดีแล้วมันกระโดดได้อะเฮ้ยอันนี้ก็กระโดดได้ปะเนี่ย
เฮ้ยพี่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 
อันนี้เหมือนมันจะกระโดดได้เลย
เฮ้ยพี่จะมาแกล้งหนู มาดิ ก็นี่ก็มาดิ <laughs> ก็มาดิพี่เออเอาดิเอาดิ
มาดิ
พี่ดูมันหมิ่นไปหรือเปล่า
แกล้งคนอื่นก่อนอะ
ก็มาดิ
โอเค
ไม่น่าพลาดเลยแป๊บหนึ่งนะ
อันนี้คือเร็วมากแป๊บเดียวจะชนะแล้วเซน
หนึ่งสองสาม เฮ้ยเราชนะแล้วเหรอเนี่ย มันง่ายไปเปล่า
ใช่ ง่ายมาก เฮ้ยมันเล่นคนเดียวได้อันเนี้ยเซน
ไหน หนูเล่นไม่ได้ดิ
เนี่ย มันเล่นคนเดียวได้
หนูเล่นไม่ได้ โอเคนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็พี่ก็ขอจบไปแค่นี้ จบกันแค่นี้นะก็คือเล่นด่านปานกลางไป4เลเวลนะทุกคนโอเคถ้าพี่อยากมาเล่นต่อพี่ก็จะมาเองนะทุกคน <laughs> พี่ดุ๊ก
พูดแบบนี้คือเหมือนไม่อยากมาใช่ไหม
คือไม่คือพี่ดุ๊กดูกลัวไงหนูก็เลยแบบเกรงใจไง งั้นเดินมาเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ย
โอ้ไม่ต้องเกรงใจแล้วระดับเนี้ย
<laughs> ใช่เหรอ โอเคก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็กดติดตามแล้วถ้าใครกลัวไม่ทันคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
กดไลค์ด้วย
กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งดิ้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 ง